สวัสดีครับ มาพบมาเจอกันอีกแล้วในรายการ ปู่จันทร์องค์ดำนะครับ วันนั้นคุยเรื่อง จิตในจิต ก็ลืมไปว่าบางท่านก็ เข้าใจ บางท่านก็ไม่เข้าใจ ไอ้จิตในจิต ไอ้ที่เทคนิคเขาเรียกอุบายหรือกุศโลบายในจิตจิตในจิตเนี่ย คือมีสติสัมปชัญญะเข้าไปรู้ จิตในจิต แต่ไอ้ที่สำคัญนะคือที่หลักสำคัญจริงๆเนี่ยคือท่านต้องจำจิตสิบหกบัพพะให้ได้เนี่ยคือปริยัติเห็นปริยัติท่านทิ้งไม่ได้เลยนะ ถ้าท่านทิ้งท่านจะเฟงฟางเลยคือสิบหกอย่าง เอาเดี๋ยวทวนนะจำถ้าถ้าจำยังไม่ได้ก็เปิดอันเนี้ยบ่อยๆเปิดให้จำไม่ได้ไม่ต้องไปเปิดตำราฟังเนี่ยมันง่ายกว่าอ่านนะ อ่านแล้วมันหลับหลับง่าย เขาเรียกเห็นจิตในจิตนะ จิตมีก็คือมีกิเลสสามตัวจิตมีโมหะ หนึ่งนะจิตมีโมหะก็รู้ว่าจิตมีโมหะจิตไม่มีโมหะก็รู้ว่าไม่มีโมหะสองนะนะ จิตมีโทสะก็รู้ว่าจิตมีโทสะจิตไม่มีโทสะก็รู้ว่าจิตไม่มีโทสะเป็นสี่แล้วนะจิตมีโลภะก็รู้ว่าจิตมีโลภะจิตไม่มีโลภะก็รู้ไม่ไม่มีโลภะนี่หกแล้วนะทีนี้ไอ้หกเนี่ยเราจำง่ายแล้วโลภะโทสะโมหะนะทีนี้ก็ไปจิตฟุ้งซ่าน ก็คือว่ารู้จิตฟุ้งซ่าน แล้วก็จิตหดหู่ท้อถอยขี้เกียจเกียจค้านง่วงเหงาหานอนนี่ก็อีกอันนึงเป็นหกเป็นเจ็ดเป็นแปดนะนะ อ่ะแปดทีนี้ก็แปดแล้วก็เก้าจิตมีเมตตา กับจิตไม่มีเมตตา เป็นสิบนะใช่ป่ะไม่รู้นะท่านไล่เองเดี๋ยวท่านไล่เองอ่ะฟังแล้วไล่เองอันนี้มีเมตตากับไม่มีเมตตานะเป็นเก้าเป็นสิบนะ จิต ได้ฌานก็รู้ว่าจิตได้ฌานจิตไม่ได้ฌานก็รู้ว่าจิตไม่ได้ฌานได้ฌานก็คือวิตกวิจารปิติสุขเอกัคตามันจะรู้โดยอัตโนมัติมันแล้วก็จิตตั้งมั่นคือจิตมีสมาธิกับจิตไม่ตั้งมั่นสิบสี่แล้วนะสิบห้าจิตหลุดพ้น กับจิตไม่หลุดพ้นสิบห้าสิบหกนี่ครบคือจิตไอ้จิต หลุดพ้นไม่หลุดพ้นนะคือมันบอกกันไม่ได้มันเป็นปัจจตังเว แต่ผมเคยบอกไว้เทปมาให้ดูปัจจเวกขณะญาณ ตรงนี้บางทีไปหมู่ผู้ศึกษาปฏิบัติเออมันแปลกดีนะก็ในญาณสิบหกอ่ะคนไม่รู้หรอกว่า ปัจจเวกนะมันจะเป็นแค่เหมือนยันกันผีตัวเราเนาะ เราจะทำอะไรไปมันจะมาดักหน้าดักหลังอยู่ตรงนี้ปัจจเวกมันจะพิจารณาตลอดตัวนี้มันเหมือนว่าสติเนี่ย ดอกผลของสติสัมปชัญญะเนี่ย คือสำนึกนะ ไอ้ความสำนึกเนี่ยสำนึกเนี่ยสำนึกดีสำนึกชั่วเนี่ยคือสติเมื่อเราฝึกมากแล้วสัมปชัญญะสัมปชัญญะฝึกมากแล้วเนี่ย มันคือ สำนึกทีนี้สำนึกปั๊บเนี่ยสามัญสำนึกมันลึกลงไปอีกนะสามัญสำนึกคือ คือมีสำนึกในไตรลักษณะสามก็คือสามัญเนี่ยสามัญลักษณะนี่แหละคือลึกลงไปสำนึกในอนิจจังทุกขังอนัตตาไม่เที่ยงเป็นทุกข์บังคับบัญชาไม่ได้ นี่ทวนจิตในจิตนะวันนี้มาว่าจะมา กายานุปัสสนาสติปัฏฐานเห็นกายในกายกายเยกายานุปัสสาวิหารติ อาตาปีสัมปชาโนสติมา วิเนยโลเกอภิชาโทมนัสสัง พิจารณากายในกาย มีสัมปชัญญะมีความเพียรมีสติสามตัวนี่สำคัญนะ มหาสติปัฏฐานสูตรสามเนี่ยนะกายเวทนาจิตธรรมเนี่ย มีอยู่ตัวนี้ทุกทุกครั้งมีอาตาปี เพียรเผากิเลสให้เล่าร้อน มีสัมปชัญญะรู้สึกตัวทั่วพร้อมมีสติอยู่ตลอดเวลาเนี่ยสามตัวขาดตัวหนึ่งตัวใดไม่ได้เลย ถ้าขาดปั๊บ อาจะไม่เห็นกายจะไม่เห็นเวทนาจะไม่เห็นจิตจะไม่เห็นธรรมเลยแต่อย่างใดอย่างหนึ่งจะไม่เห็นเลยเลยฉะนั้นอาตาปีสัมปชาโนสติมาคือเรื่อง สำคัญมากนะเป็นองค์ประกอบเป็นสภาวะที่จะต้อง เหมือนมีเรือเนี่ยท่านกำลังปฏิบัติเรือจะพายไปไหนเนี่ยต้องอาศัยพายพายนี่แหละคือที่จะนำเรือไปเนี่ยให้มันไปสู่จุดหมายเนี่ยก็ต้องคืออาตาปีสัมปชาโนสติมา และไอ้สามตัวเนี่ยเพื่อไปเห็นกายแล้วหรือเห็นเวทนาแล้วเห็นจิตแล้วเห็นธรรมแล้วเนี่ยมันจะละ ละหมายถึงว่าอภิชาและโทมนัสความพอใจความยินดีก็ไม่เอา ทั้งพอใจและไม่พอใจคือให้รู้เฉยๆไม่ไปยึดติดในสิ่งที่เราพอใจไม่ไปโกรธกับสิ่งที่ไม่พอใจคือถูกใจกับไม่ถูกใจคือ รู้เฉยๆอย่าไปยึดติดกับมัน เพราะกายก็คือกายเวทนาก็คือเวทนาจิตก็คือจิตธรรมก็คือธรรมคนละตัววันนี้มาพูดถึงกายในกาย กายเยกายา กายก็คือกายเนี่ยทีนี้ใน เรื่องปริยัติเนี่ยมันมีทั้งหมดหกบัพพะ หนึ่ง อานาปานสติปัพพะคือดูลมหายใจ และลมหายใจเนี่ยมันยังละเอียดอีกนะ รู้ว่าลมเบาก็ลมเบารู้ว่าลมออกก็ออกรู้ทั้งเข้าทั้งออกยังไงรู้ละเอียดต้นลมกลางลมปลายลมสิบหกอย่างไงแยกออกไปสิบหกอย่างนะคือรู้ให้ละเอียดเลยรู้ต้นลมกลางลมปลายลมรู้เข้าลึกรู้เข้ายาวรู้เข้าสั้นรู้ออกสั้นเนี่ยละเอียดยิบแต่ว่าให้รู้นะเขาเรียกอานาปานสติปัพพะดูลมหายใจฉะนั้นเรื่องอารมณ์หายใจเนี่ยปฏิบัติเลยก็ได้ไม่ต้องไปพิจารณาละเอียดว่าถึงสิบหกขั้นเดี๋ยวมันไปมันเองนะลมจะพาเราไปเองนะ อ่ะสองตะกี้หนึ่งนี่นะอาอานาปาน อานาปานสติปัพพะคือดูลมหายใจสอง อิริยาบถปัพพะอิริยาบถสี่นั่นเองอิริยาบถนะเขาบอกว่าอิริยาบถปัพพะคือเดินยืนนั่งนอน เนี่ยอิริยาบถใหญ่เขาเรียกอิริยาบถอย่างใหญ่เดินยืนนั่งนอนฉะนั้นการปฏิบัติจะท่าไหนก็ได้ บางท่านเนี่ยมีพระอยู่องค์ท่านชอบนอนปฏิบัติทุกวันนี้ยังสงสัยอยู่นะเพราะตัวเองทำไม่ได้ไง พอทำไม่ได้เฮ้ยเขาจะทำได้เลยตัวเองเอาตัวเองเป็นบรรทัดฐานอ่ะท่านอาจจะได้ก็ได้แต่เรามันสงสัยอยู่ไงเนี่ยสงสัยไม่มีที่สิ้นสุดอ่ะวันหนึ่งมันเราต้องไปปฏิบัติดูแต่ตรงนั้นถ้าใครได้นอน นอนแล้วทำกรรมฐานเนี่ยถือว่าสุดยอดนะต้องฝึกมาแก่งพอต้องควรนะ พิจารณาเนี่ยนะแต่ว่าเรายังไม่ได้ไงไม่ได้ก็ไม่ว่ากันหกกับเก้ามองคนละมุมนะยังไม่ถึงอย่าเพิ่งไปวิจารณ์เขาอ่าอา กิริยาบทปัปพะสาม สัมปชัญญะปัปพะสัมปชัญญะปัปพะก็คือเขาบอกอยู่แล้วสัมปชัญญะปัปพะก็คือ ละเอียดทุกขั้นตอนขยับ ก้าวซ้ายก้าวขวากระพริบตาอ้าปากแปรงฟันอาบน้ำเลยรู้สึกตัวตลอดเวลาเนี่ยเขาเรียก อ่าสัมปชัญญะปัปพะรู้ทุกขณะแม้แรงรู้ให้ละเอียดว่าตอนนี้เราจะกระพริบตานะตอนนี้กำลังจะอ้าปากนะตอนนี้กำลังจะหาวนะเนี่ยต้องไปรู้ในขนาดเนี้ยให้ละเอียดยิ่งรู้ละเอียดเท่าไหร่ตั้งแต่ตื่นนอนมาแล้วรู้ทุกทุกอย่างที่เรากระทำไปหรือจะทำอะไรกำลังทำอะไรเนี่ยให้รู้ละเอียด สามนะนะนี่เขาเรียกสัมปชัญญะสี่ ปฏิกูลมนสิการะนะปฏิกูลมนสิการะคืออะไรรู้อาการกายสามสิบสอง ตับไตไส้พุง ม้ามหัวใจเลือดน้ำเลือดน้ำหนอง เสมหะอะไรพวกนี้อาการกายของเราสามสิบสองอย่างกระดูกเยื่อในกระดูกอะไรทุกอย่างรู้หมดเลย พิจารณาเป็นปฏิกูล นะเป็นปฏิกูลเออเป็นของ มูดคูดเน่าแล้วเป็นของเน่าอะไรเงี้ยนะนี่หนึ่งสองสามสี่แล้วนะห้า ธาตุมนสิการะ ก็คือร่างกายเราเนี่ยประกอบด้วยธาตุทั้งสี่ดินน้ำไฟลม นี่ห้าแล้วนะ หก อสุภะเก้าก็คือป่าช้าทั้งเก้านะป่าช้าทั้งเก้าหมายถึงนึกอสุภะเนี่ยร่างกายเราเป็นยังไงช้ำเลือดช้ำหนองหรือเป็นไงลักษณะเป็นซากศพนะ ศพสดศพแห้งศพ อาหนอนขึ้นอะไรก็ว่าไปเป็นอสุภะเนี่ยทั้งหมดรวมแล้วหกปัปพะ ทีนี้กายภายนอกก็คืออธิบายในเรื่องจิตไปแล้วกายนอกเราครูบาอาจารย์บอกให้พิจารณาไปอย่างนั้นแต่ของผมนะการปฏิบัติญาณแต่ละคนแต่ละท่านไม่เหมือนกันญาณผมเนี่ยไม่ให้สับสนกายนอกก็คือกายผู้อื่น เช่นเราไปปองศพไปดูเขาศพเขายังไงไงแล้วโอปนยิโกน้อมเข้ามาไม่ใช่น้อมไม่เฉยนะเราต้องพิจารณาด้วยมีโยนิโสมนสิการด้วยแล้วจะเห็นว่าอ๋อมันคืออย่างนั้นงั้นงั้นนั้นนะเนี่ยเขาเรียกกายในนี่ กายนอก เข้าใจแล้วกายในก็คือเนี่ยดูไอ้ร่างกายภายในเขาเนี่ยอาจจะเป็นกายคตาคติก็ได้พิจารณาไปยืนอยู่ว่ากายเราคืองั้นนะเรียกเรียกเห็นกายในกายนะและไอ้ที่มันจะลึกกว่านั้นเหมือนจิตในจิตปั๊บเนี่ยตรงนี้มันจะเกิดแต่ปัจจตังเวแล้วถ้าจะรู้ว่ามันลึกลงไปคือความลึกของมันนั่นเอง ไอ้ความลึกมันเป็นปัจจุบันก่อนแล้วค่อยๆลึกถอยไปในอดีตเห็นกายในกายวันนี้นะกายเยกานาญานุปัสสีวิหารติอาตาปีสัมปชานโนสติมาวิเนยโลเกปชาโตมัตตังแต่อย่าทิ้งนะอาตาปีมีความเพียรให้เล่าร้อนความเพียรไม่ใช่เพียรเฉยๆนะเพียรต้องเล่าร้อนนะต้องเหงื่อแตกเหงื่อแตนนะ บางคนเพียรไม่ถึงก็ตั้งเวลาด้วย ได้ยากต้องเอาไปเหงื่อแล้วก็เหงื่อตกเหงื่อแห้งอ่ะ แล้วจะค่อยๆฝึกว่าเดี๋ยวมันชินปั๊บจะขยับขยับมาเรื่อยและตรงนี้มันจะเป็นยาหอมชโลมใจเขาเรียกมีปิติเข้าไปเนี่ยและสติมาต้องไวมีสติตลอดเวลาสัมปชัญญะรู้สึกตัวให้ละเอียดเข้าไป แล้วมันจะเข้าใจเนี่ยก็ได้ วันนี้คุยถึงมหาสติปัฏฐานสี่นะวันนี้คุยเรื่องกาย แล้วก็จิตคุยไปแล้ววันหน้าจะมาคุยเรื่องเวทนา กับธรรม ในคราวต่อไปทีนี้ก็มีเวลาเหลือนิดหน่อย อ่าท่านผู้ชมผู้ฟังที่นั่งอยู่ลูกศิษย์ลูกหามีอะไรคิดว่าจะถามไถ่ไหม
แล้วถ้าสมมติว่ากรณีที่เราพิจารณากายในกายค่ะ
ครับ
ทำข้อใดข้อหนึ่งได้ไหมคะหรือต้องทำทุกข้อ
กายอ๋อข้อข้อใดข้อหนึ่งฮะถนัดอะไรก็ทำอย่างนั้นนะถนัดอะไร
แล้วแต่จริตเลยนะคะ
ทำได้หมดแต่ว่าเดี๋ยวมันไปมันเองตรงนี้บางทีมีคนถามแยะเหมือนกันแต่สติปัญญาเขาสร้างมาบางทีเขาชอบคิดกับจับชายอ่ะเดี๋ยวมันมาเองแต่วันนี้เอาทีละอย่างก่อน ถ้าเรามีความเข้าใจจะเอาหลายอย่างแล้วเดี๋ยวมันสับสนนะก็เหมือนเราจะเอาเนี่ยลืมมือเรามีสองมือแต่เรามันก็เหมือนไฟฟ้าว่ะ จะเอานู่นเอานี่นะมียี่สิบมือจะเอาไม่ได้เลย จับทีละอย่างแต่ได้เดี๋ยวจับอย่างใดอย่างหนึ่งแล้วมันจะเข้าใจโดยปริยายว่าเออควรจะยกตรงนี้นะมันจะดูให้พร้อมเลยเพราะเผลอสติ อ่าปัญญาเราแยะบารมีเราแยะนะโอ้มันจับแต่ละอย่างชัดเจนแต่มันก็จับทีละอย่างทีละอย่างทีละอย่างแล้วสุดท้ายมันจะรวมไปจับไข่เนี่ยเราจะแยกออกหมดเราจะเห็นหมดเลย ครับพอเข้าใจนะอ่า มีอะไรที่ใจนี่ไหม ถ้าไม่มีก็คงวันนี้ เห็นกายในกายนะกายเยกายานุปัสสีวิหารติอาตาปีสัมปชาโนสติ
อันอันนี้มันเป็นข้อข้อมูลในการที่ว่าฝึกเพื่อเรียนรู้การปฏิบัติ
อ่าตรงนี้เขาเรียกว่าสติปัฏฐานสี่ฝึกสติ
ฝึกสติ
จริงๆบางท่านเนี่ยถ้าในพระสูตรเขาเรียกมหาสติปัฏฐานสูตรตัวนี้นำไปสู่อ่ามรรคมีองค์แปด นำไปสู่
ก็คือหนทางหนทางแห่งการตัดทุกข์
ใช่นำใช่นำไปสู่สัมมาทิฏฐิเนี่ย
อ๋อ
ตรงนี้สติเนี่ยคือเป็นการฝึกสติเบื้องต้น
ให้เห็นจริง
ใช่เนี่ยสติคือความระลึกได้แต่ว่าในองค์ธรรมสภาวะของมันเนี่ยไม่ใช่สติอย่างเดียวต้องพร้อมไปด้วยอาตปีและสัมปชานโนสามตัวขาดไม่ได้แต่เขารวมง่ายๆพูดสั้นๆมาให้เข้าใจงั้นเนี่ยคือการฝึกสติสติไปฝึกตรงไหนอ่ะก็ฝึกฝึก อ่าด้วยที่กายฝึกด้วยเวทนา
ด้วยจิต
อ่าฝึกที่จิตฝึกที่ธรรม นี่มันมีมีข้อถามว่าเอ๊ะแล้วฝึกไปอย่างไรเดี๋ยวมันถึงเองฮะแต่ว่าอันนี้คือการเรียนปริยัติว่าแต่ละอย่างมันไปอย่างนี้แต่บางทีเราชั่วโมงเดียวนั่งครึ่งชั่วโมงมันเห็นหมด บางคนฝึกจิตดีแล้วปั๊บนะจู่ๆพอดูกายปั๊บเดียวเวทนามันมาแล้วบางทีนั่งปั๊บดูเวทนามาแล้วเอาทำไมยังไม่ปวดไม่ใช่ใจมันเกิดเวทนาแล้วมันก็มาบางทีอันไหนมากกว่าแต่เดี๋ยวมันถึงกันหมดเหมือนน้ำถ้ามันไหลตกลงมาปั๊บมันอยู่ในพื้นดินเดี๋ยวมันกระจายไปเองให้เราเข้าใจในเบสิกในเรื่องปริยัติไปก่อนแล้วเดี๋ยวมันถึงกันหมดนะ คงไม่มีอะไรนะโอเควันนี้แค่นี้นะครับสวัสดีครับ